Well, they're on the scent of something positive. Denied by the bar. The attack looks promising. And a long way out here.
โอ้โห
And
รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับ เตะกับ เอ ซี มิลานนะครับ นัด ยี่สิบแปด นัดแล้วครับ ตอนนี้ตามแมนซิตี้อยู่
Everyone, well, our venue today is a true football. Kylian Mbappe.
ให้ให้ฮาแลนด์ครับ จังหวะนี้เอาแล้วครับ จังหวะนี้ฮาแลนด์กลับมาครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ
ไม่เปลืองนะครับ มีโอกาสต้อง
โอ้โหครับปลดล็อกความกดดันไปได้ นี่ฮะ เอซีมิลานไม่ทันระวังครับผม ไปอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ นิ่งๆโหเปิดสวยครับลูกนี้เล่นง่ายเลยฮะ มุมก็เอซีมิลานระวังกลางครับ เฮ้ย โอ้โหเซฟไม่ได้ครับ ประคองครับประคอง นี่ครับเป็นไงครับ นอนขวางครับ ไม่ได้ยินเสียงภาคจากอีกคนครับ สงสัยจะตั้งใจเล่นอยู่ครับ เอาเรียบร้อยเลยครับ
power
ไม่มี power ครับ
ลองโชว์วิ่งทะลุเลยครับ โดดแทบไม่ทัน
ลอดขาเลยครับ เอาจังหวะนี้ โอ้โหยิงไกลเลยฮะ เอซีมิลานยังได้อยู่ครับ ระวังครับ เอาครับเลสเตอร์เป็นฝ่ายเขี่ยบอลนะครับครึ่งหลัง ครับบัปเป้เปิดยาวให้ฮาแลนด์ครับฮาแลนด์จังหวะนี้ครับ โอ้โหเรียบร้อยอีกแล้วครับ สี่ศูนย์ แล้วครับ
Can they hit on the break?
โอ้โห
Looked like an effective counter-attack, but
ลืมจิ้มโด่งฮะ
Useful looking ball. Now he's got to stay calm.
มาแล้วฮะ
It's got.
เอาโหปัดได้ฮะ
Hold on. And the keeper got.
เอามองไม่เห็นนะครับส่งไปลูกนี้
To read it.
เสียเลยครับยังกลับได้ครับอูเบอร์ไปแล้วครับ ล้ำหน้าไหมล้ำไม่ล้ำนะครับ
Surely.
แล้วก็เปิดให้บัปเป้เรียบ
Makes that finish look easy.
อูเบ้ยิง ให้ฮะ
That's a really good goal.
ผมยิงซ้ายขวา
Hernandez.
นี่ครับ เจอเสียบ
Block.
เอาเอาเอายังไงฮะ
Whistle. It is a free kick.
โอ้โหบอลเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
There's the final whistle.
เลสเตอร์ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความบอล สี่สิบเจ็ด ครับเอมิลานสนาม
ไปชุด
And hello from one of the newer venues in English football.
นี่ฮะ
Could be.
โอ้โห
And the keeper thrown, looking for the goal that would put them ahead.
อ่ะโอ้โห
Incisive pass from Mbappe.
โอ้โห ยาวครับเลี้ยงยาวครับกว่าจะถึงบอล
Brilliant save. Over the ball with purpose.
จังหวะนี้ครับ
Might jump in front. Great work defence. Oh, magnificent in the centre.
โอ้โหเลยประคอง ไว้ประคองไว้ เอ
Not all that convincing defensively.
อ สวนสวนสวน
Oh, and a penalty has been awarded.
อ้าว
เอ้า
ฟาว
Big moment
โดนสอง
อะไรเนี่ย
here. Can they get themselves ahead?
เอ้า
And it is
ตอนไหนครับ
to make it one nil. A goal! Calmly. Tielemans. Chance here. In it goes.
So much pressure, but his strength just allows him to hit through the ball cleanly.
นะครับ เวลายังพอมีครับ
It's an excellent goal.
Oh, in with a chance.
เอาครับมาแล้วครับลูกแรก
What a...
But not with his skill. It's a great goal.
ออกบอลเร็วก็เสียครับ
Pressing. This could finish it. Oh.
โอ้โหหมดเวลาแล้วครับ
โอกาส
And a chance to whip it in here.
โอกาสสุดท้ายของเรา
Well, there goes the fight.
แพ้ไปฮะ ขอนำท่านผู้ชมเข้า
Hello, our action comes to you from the English Midlands, from the whistle, instead advantage with Arsenal.
มา สู่ สนาม King Power Stadium เอ้ย
Saint-Maximin! And
โอ้ โห
เจ
firing it to the crossbar.
รอดไป
อ
Headed away. Mbappe. Can they forge ahead? They do!
เรียบร้อยครับ ไม่ล้ำ ครับลูกนี้
Well, here's the replay, and you can see why the manager is furious.
อาจ่าย ย้อน กลับมากลาง ยืนบังๆไว้หน่อย
Must be!
โอ้โหยังมี จังหวะ
And it's come off the keeper. Well, let's see what they have in store for them on the break. And he's broken free.
โหสวย ครับลูกนี้
And the keeper into the...
โอ้ โห
มาแล้วเป็นอย่างนี้ทุกที
Fati.
แบบว่า
And he's made headway. It has to be, surely.
<laughs> อะไรวะเนี่ย
And it's gone in.
ก็กดติดก็กดยิงนะไปนู่นได้ไง
เอาครับเล่นเร็วเอาแล้วครับ
This is the home of live football, E A T V.
จังหวะ นี้ โอ้โหโล่งเลยครับ กลาง
And how about this for live action coming up? The Champions League quarter.
นิ่มๆ ครับ
Erling Haaland!
โอ้โห
And the keeper stretched.
<laughs> จังหวะนี้ครับนี่ครับโอ้โหฉลับ
Goalkeeper in
เข้ามากลางครับจังหวะนี้
Fabinho.
ซัดไกลครับ
And the Will it be sufficiently imaginative?
โอ้โหเรียบ <laughs>
Well, without wanting to put...
เปิดให้อู เบอร์
What a perfect ball now. How about this?
โหอูเบอร์ทะลุมาแล้วครับ
Oh, could be.
โอ้โหลูกนี้เข้าครับ
And a goal to...
He shows to hold off the defender and still get his shot away.
ลาขึ้นบน หัว
That's a really good finish.
เนี่ยดูเหมือนเฟิร์นเลย
อ๋อใช่โหจังหวะนี้ครับ
Beautifully.
โอ้โหเรียบร้อยฮะลงมาที่เกียรติโทษกันหมดเลยครับ
Defender. Who can he pick out?
โกขึ้น
Textbook
เอาครับ
มาปะเนี่ย
goalkeeping following the corner.
ไม่มีครับ
And that will be that. The
ก็คอมอนเหนือกว่าครับ ห้าสิบแปดต่อสี่สิบสอง อ่า quarter final ครับ แปด แปดทีมสุดท้ายครับ
Welcome on a big night for football here in Leicester.
โมนาโก เขาไม่มีชื่อเหมือนปืนใหญ่อะไร
Well, if you're the opposing defender, you've really got to keep a weather eye on Erling Haaland.
โอ้โห แรงไปหน่อยฮะ
What are you expecting to see from him in this game, Stuart?
เอาครับ มาเองแล้วครับ ยิง แล้วครับ
Really good.
ยิงไป ฮาแลนด์ครับ ยังไงครับ เอาแล้วครับ สูงแล้วครับ อีกทีครับ อีกทีครับ
Can they forge ahead?
โอ้โห
No!
โอ้โห
Chance missed.
เฉียวเสาออก
And a big chance at that there.
ไปครับครับแหม
It's a good Leicester move in the making.
นี่ครับผม จังหวะนี้ ครับ
And he might be through here.
โอ้โห
Terrific.
ศูนย์กันอยู่ครับ เอา
เอา
Read it well.
กดแรงไปหน่อยฮะ
In possession to give them the lead, maybe. Oh. To jump in front. Oh, in it goes. Doing well to keep possession. Well, he's going to be disappointed with that pass. Racing forward, trying to catch them out.
โอ้โหอูเบอร์พุ่งแล้วครับ อูเบอร์ พุ่งมาแล้วครับ
Will it be sufficiently imaginative?
อูเบอร์มาแล้วครับ อู
Oh, surely!
เบอร์
And a goal!
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
นี่ฮะ โอ้โห หัวก็พริบได้
They were so quick to break out from their defensive positions.
นะฮะ
And what
Aubert.
เอาละครับ อูเบอร์ส่งให้บัปเป้
Oh, he's through here.
ครับ บัปเป้ครับลูกนี้ เรียบร้อยครับ
Oh, can you believe it? With so little time left, surely that will be the winner. Amazing scenes here.
นะ ครับ
Is again, what a ball that is over the top of the defence.
แล้วก็ บัปเป้ เลี้ยง จี้เข้าไปครับในเขต
It's weighted perfectly, and all you can do is admire the finish by Mbappe.
โทษแล้วก็ ซัดด้วยขวา เข้าไป ครับ
ซ้ายครับ
He hits the ball so cleanly. It's a fantastic strike.
แล้วก็ซัดด้วยซ้ายครับ
Two minutes it'll be. How can he take them on and beat them?
โอ้โห
เตะบอลมา อะไร
And following the infringement.
คนละคนละเสาโอ้โห
Oh, the crossbar is still reverberating. Danger averted for now.
ไปเลยไปเลย นะ
Full time then,
โอ้
เกือบ
and the home
โห
ไป ครับ
side will carry.
โอ้เก้าสิบแปดครับโมนาโก
ครับขอนำท่านผู้ชมเข้ามา
Hello and welcome. This is the scene here at Molineux.
ชมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ นี่ครับป้ายกับ
To jump in front.
อื้อหือ
Shot blocked, but still alive. Mbappe.
นี่ครับหลอกหนึ่งจังหวะ
Ready in the way again.
แล้วก็ซัด
A truly
นี่
เข้าไปครับ หล่นมาใส่หน้า
magnificent start.
ครับผมยิง
An early goal in the game.
ก็ได้ผลเลย
To say, this is a really good goal.
ครับเนี่ยครับ
Just watch his technique here. He just hits through the back of the...
โอ้โห
Hold on.
จบครับลูกนี้ เอ้า ยิง
Saved, but still a chance.
โอ้โห ครับเอามาแล้วครับ
Well, with the season ebbing away and looking at the table, you've got to reach the conclusion that the title race is well nigh over, Stuart.
จังหวะนี้ครับ ยังไงครับ นี่ครับโดน หลอก ไปอีกแล้วครับ จังหวะนี้บัปเป้ดึงกลับมาแล้วก็แล้วก็โอ้ โห
Is it going to be?
โอ้โหเนียนครับลูกนี้
And a goal it is! They lead.
โอ้โห
ครั้งเลย
Well, here it is again, and the way they've been playing, that was always going to happen.
นี่ฮะดู ครับ นี่ ฮะหลอกหนึ่งสองสาม
They've certainly been piling on the pressure here.
โอ้โห เจอครึ่งบอลฮะ
Mbappe. An incisive pass. And he's found a bit of
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับลูกนี้หลุดโล่ง
daylight. A
ๆยิงโล่งๆเลยครับลูกนี้ ทุ่มมาครับ โอ้โห เน้นๆครับลูกนี้
A goal here! Giving... It should be! And the keeper did make facing Tottenham Hotspur.
โอ้โห
Well, the fixtures are coming thick and fast. It should be a good...
Can't miss, surely!
สองหนึ่ง ครับไล่มาแล้วครับ
Oh, another one for them! And with plenty of time still remaining.
สองสาม
This...
ขอกำลังเสริม
Good-looking ball, there could be a chance now.
ขอกำลัง เสริมด่วน โอ้โห
Great block.
มาทันครับกำลังเสริม
Jérémy Doku. He continues his run. Oh, he's through here. Well, the sheer audacity
โอ้โหลูกนี้ มา ตั้งแต่กลาง
to chip it like that.
สนาม โอ้โห
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
นี่ครับ เพื่อนเปิดทางให้ ฮะ
And then just take a look at this, Derek.
โอ้โห แล้วชิปเข้า
He sees the keeper off his line.
เลยครับ
Beautiful goal.
โอ้โห สี่สองครับผมจบ
And the final whistle, no doubt music.
ก็หกสิบสี่สิบครับ ช่องว่างหกแต้มแข่งเราแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดครับโอ้โห
น้อยกว่า